สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางมาลีนคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายสุรศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจารุวรรณตีราช เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ และนางสาวจำเนียรเรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พนักงานตรวจแรงงาน ได้เชิญนายจ้างจำนวน สอง ราย ลูกจ้างจำนวน สี่สิบเก้า คน มาพบเพื่อสอบข้อเท็จจริง และส่งเอกสารเพิ่มเติม จากการตรวจสอบพบว่านายจ้างยังปฏิบัติไม่สอดคล้องกับกฎหมาย จึงได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานกล่าวพิธีเปิดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ สถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานมาตรฐานแรงงานไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ เกี่ยวกับข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย ให้กับสถานประกอบกิจการ และผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกำหนด ผู้เข้ารับการอบรมได้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง ในสถานประกอบกิจการจังหวัดอุทัยธานี จำนวน สิบสอง แห่ง ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวจำเนียรเรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุวิสาจุฑาทิพพงศ์ นักวิชาการแรงงาน ให้คำปรึกษา แนะนำแก่ลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษา แนะนำ สิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบ มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมโดยการจัดประชุมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างแนวคิดให้นายจ้าง ลูกจ้าง สถานประกอบกิจการ และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ให้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษพิษภัยของยาเสพติด และมีส่วนร่วมในการป้องกัน เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติด แพร่ขยายเข้าสู่หน่วยงานของตน โดยนำโครงการโรงงานสีขาว และระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ ไปดำเนินการ ผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วยนายจ้าง ลูกจ้าง จากภาคเอกชนและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ในจังหวัดอุทัยธานี จำนวน สี่สิบ คน ณ ห้องประชุมหนึ่ง ศูนย์โอท็อป เมืองพัชนกจักรี อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบสาม นาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประชุมเจ้าหน้าที่และตรวจเยี่ยมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งมอบนโยบายแนวทางในการดำเนินงาน ให้แก่เจ้าหน้าที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงทั้งนี้ ท่านอธิบดีได้เน้นย้ำให้ยึดมั่นในการปฏิบัติงาน ตามนโยบายที่ให้ไว้ว่า คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจเยี่ยมส่งเสริมกลุ่มแรงงานนอกระบบ กลุ่มแปรรูปปลา ตำบลท่าซุง กลุ่มรวยด้วยปลาแรด ตามโครงการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในกลุ่มแรงงานนอกระบบ ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี